สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพบกับ Red Pirate ตอนที่ 10 นะคะกับ การซ้อมบรรยากาศการซ้อมนะคะวันนี้นะคะอาจารย์กองการมาดูเราด้วยอยู่ด้านหลัง
สวัสดีครับ
มาเชียร์อาร์มอย่าพูดสั่งไอ้ น้ำปั่น
วันนี้เหรอคะ
แล้วแต่ ใครผู้จัดการ
บรรยากาศข้างในกันค่ะว่าตอนที่ 10 นี้จะเป็นยังไงแล้วใกล้
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันสุนทรภู่
ใช่
<laughs> วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันนั้นไงวันนี้วันกีฬาสี
วันนี้เป็นวันที่เริ่มกีฬาสีแล้วนะคะเป็นวันกีฬาสีวันที่ 1นะคะ เราจะมาดูกันว่า วันเริ่มวันแรกนั้นเป็นยังไง เริ่มวันแรกนั้นเป็นยังไง เราจะดูบรรยากาศข้างในกัน แล้วว่าใกล้แข่งขันแล้วสิ่งของเราดำเนินการไปถึงไหนแล้ว เราไปดูกันค่ะ
ตอนนี้ต้องการทำอะไรมากที่สุดครับง่วงนอน ตื่นยังน้องตื่นยัง
ยังครับ
กินข้าวกันไหมอะครับ กินข้าวหรือยังครับ เขาถามกินยัง อยากทำอะไรมากที่สุดครับตอนนี้
เครียด
ตอบก็ถามก็ตอบอย่างนั้น
อยากนอนครับ
อยากทำอะไรครับ
นอนครับ
ความรู้สึกที่มีต่อน้องๆตอนนี้เป็นไงครับ
ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าไม่มีกองก็ทำอะไรไม่ได้
ต้องการใครครับ
น้องๆไม่มี feeling เลย
ต้องการกอง
น้องๆไม่มี feeling เลย
น้องไม่
น้องๆไม่มี feeling เลยน้องๆไม่มี feeling
จะเปิดซ้ำไว้ต้องไม่ ปิดปุ่ม
เพราะว่าเขาบอกว่า no feeling มาก
น้องต้องการทำอะไรมากที่สุดในเวลานี้ครับ น้องพร้อมสำหรับวันนี้มากแค่ไหน
มองท้องฟ้าเห็นตึกสูงอยู่ในกรุงไม่กว้างไกลจะทำอะไรตามกฎตามเกณฑ์ ยกสมอต่อเรือยักษ์มีลมพัดหรือพาไปแล่นสู่ที่ไม่กลางทะเลกว้าง ไปอาบแดดและดำน้ำโลมาปลาวาฬปะการังกุ้งหอยปูปลาตามหาสมบัติ โจรสลัดลำนี้ไม่ได้มาปล้นนะ แค่อยากเปิดหูเปิดตาดูท้องทะเลน่ะ สมบัติที่จริงไม่ใช่เงินทองนะ แล้วมันคืออะไรล่ะ
เอาละครับเริ่มบรรยากาศน้องๆไปแล้วเราก็มาดูบรรยากาศพี่ๆทำอุปกรณ์กันบ้างเลยไปดูกันเลยครับ อันนี้โอ้โห เป็นแผนที่นะครับก็จะเสร็จแล้ว ตามครับตามไปไหนครับ
อ๋อจะพ่นป้ายค่ะ
อันไหนดูป้ายหน่อยครับอันนี้ไปเชียร์ใครครับวันนี้
ไปเชียร์พี่สองทารอแล้วก็พี่สาริตค่ะ
มาปางเป็นไงครับมาปางแข่งวันนี้
มาปางทำคนอื่นแพ้ทำเกมพลิกเลยค่ะแพ้ค่ะ
โอ้โห ใครแพ้ครับ
แดงแพ้เพราะมาปางค่ะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ทำอะไรครับ
ไม่ตอนนี้ว่างอยู่ค่ะระวังเรากำลังรองานใหญ่อยู่
ขวัญครับขวัญเขาทำอะไรแล้วทำอะไรอยู่ ดูเสื้อหน่อยดูเสื้อนี้ไหนเสื้อมาแล้วยัง
มาแล้ว
หัวโตครับหัวโตทำอะไร แป๊บนึงหัวโตทำอะไร นี่ก็เป็นสีนะครับเพื่อนๆเติ้ลนี่ก็ลงสี ครับ เหลือ นั้นตัวนะครับ ตอนนี้แข่งบาสกี่โมงครับ
เลื่อนไปเลื่อนไป
3:30ครับ
เลื่อนไปเลื่อนไป
นัดครับนัดไว
อะไรวะ
อะไรนะ นี่คือเสื้อ Red Pirate ครับพี่เฟิร์นใส่แล้วสบายตัวไหมครับ
เขียนว่านัดลูกด้วย
พี่ออย ไปดูพี่ไวแต่งตัวกัน เอาละครับ ก็หมดคลิปเพียงเท่านี้ในวันนี้ มีอะไรจะบอกถึง มะปางไหมครับ
มะปาง69
ท้องทะเลยามคลามฟ้าชื่นใจลาสมบัติด้วยตา และใจไปพร้อมกันกับพวกเราโจรสลัดสีแดง ท้องทะเลยามคลามฟ้า ชื่นใจ
MV หน่อย
ลาสมบัติด้วยตา และ ใจไปพร้อมกันกับพวกเราโจรสลัดสีแดง
ตามเหลืองเอาแบบดีเลยก็ได้
ท้องทะเลงามคลามฟ้าชื่นใจ ด้วยตา และ ใจไปพร้อมกันกับพวกเราโจรสลัดสีแดง
มาปางเองทำสีโยด
อะไรเติ้ล มาครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในบรรยากาศการทาสีนะคะของ ใกล้วันจริงเข้ามาแล้วนะคะเนี่ยเราก็ต้องรีบเร่งทำงานนะคะเพื่อที่จะให้เสร็จทัน
ก็ทำสิคะจะพูดทำไม
ในวันจริง
เฮ้ยให้
คะ
นะคะ
พูดก่อนดี
ทำไมอย่าพูดแทรกนะคะมีการอ่านรายการอยู่ต้องมีการสั่งสอนกันออกสื่อซะหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะชอบค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงดีกว่าว่าเป็นยังไง
เดี๋ยว วันนี้คุณมะปางเล่นบาสเป็นไงครับโต้
หมอวันนี้นะคะมาปางค่ะพลิกเกมค่ะทำสีแพ้ค่ะ
เฮ้ยปรบมือนะครับปรบมือ
คือไม่ได้ตั้งใจนะคะว่าจะทำสีแพ้หรือไม่แพ้
ไปโยนบาสให้สีอื่นนะคะทำได้ยังไงอะคะ
จ <laughs> ริงนะ
มันต้องมีการแถลงข่าวสักหน่อยแล้วค่ะแบบนี้
แล้วบาสผู้ชายเป็นไงบ้างครับคุณมะปางครับ
โอ้บาสผู้ชายมันมากค่ะสาลิโทษค่ะ
โอ้ยสวัสดีสวัสดีอันนี้สีเหรอครับเนี่ย
สีดำค่ะ
หมายถึงสีน้ำสีทาบ้าน เอาละครับเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่า
แพ้ทุกทีเลย
เติ้ลนะครับเติ้ล
ก็ไปดู ซึมขนาดไหน
ซึมอะไรอ่ะ ทำไมอะการ์ดเฮ้ย
เขาสวยไง
เออออย Red Pirate ไม่มีตัว S นะ ไม่เป็นไร
เขาสวยเขาสวยเป็นเพราะเขาสวยมันเลยมีตัว S
โอเคจ้ะ เออลืมดูคนถ่ายครับเห็นไหมเห็นไหม
แม่ ต้องนิดนึง
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็เป็นวันซ้อมเอ้ยไม่ได้พูดใหม่สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคม วันนี้ก็อยู่เพื่อนๆนะครับเดี๋ยว อันนี้ตึก3นะครับเราไปดูตึก3ดีกว่าเพื่อนๆตึก3อย่าบอกว่าตึก3เพื่อนแล้วนะครับเพราะว่าไม่ใช่ครับก็ห้องเราเนี่ยครับนี่ครับก็สวยงามนะครับเป็นผลงาน
สวยงามเลยละเลอะต้องขัดอีกอะ
กลับมาที่ห้องนะครับ ดูอุปกรณ์ครับ นั่นคือสมอครับ จบรายการที่ไหนดี
นี่ครับเงิน
โอ้ยไม่เอาไม่ดีไม่ดี จบรายการแล้วนะครับเข้าไปในสมอเรือเลย เป็นพิธีกรให้หน่อย ทำอะไรกันอยู่ครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาย้อมผ้าอยู่นะครับ ตอนแรกก็กะจะทากันใช้แปรง ช้าช้า
ทำไงครับ
เราเลยเปลี่ยนมาจุ่มอย่างนี้เลยครับ
เอ้ยเท่ ไปดูไปพาไปดูหน่อยครับ
ตอนนี้ฝนตกครับ
เอาจริงอ่ะ
เริ่มตกแล้วครับ
โอเคครับพาไปดูหน่อย
ฝนตกนะครับยืนยัน
พาไปดูหน่อยครับ เฮ้ย เอาไปหรอ อ้าว
ไม่ต้องมือจะกลายเป็นสีชมพู
อ๋อ นี่ครับโอ้โหทุกคน
น้ำกูต้องไปเอาเพิ่มนะเนี่ยไปเอาตรงบันได
เอาสีหมดน้ำหมด
โอ้เปื้อนกันหมดครับ เป็นปีศาจ กายครับกายครับรู้สึกไงครับ
อะไรอ่ะกำลังเพ้อเลย
ทำไงอะไรครับรู้สึกไง
รอชุบ
นี่คนบิดคนบิด
คนบิดครับคน
ดูมือดูมือ
นี่ดูมือนี่เขาก็บิดด้วยนะ
อันนี้คือโซนเฉย
โซน อันนี้พวกโซนนะครับ
ไม่ใช่นะเขาช่วยนะ
อันนี้โซนของแท้
อันนี้โซนจริงอ่ะ
เอ้ยอย่าทำเหมือนนั้น ครับดูเสื้ออีกทีหนึ่งด้านหลังเสื้อเป็นอะไรครับปืน
ด้านหน้าครับ
เฮ้ยสะดุ้งจริง
โอเค
นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมครับตอนนี้ก็เดินเล่นนะครับ โอ้ลืมให้ดู เรามีนี่ให้ดูครับเพื่อนๆ นี่ครับ Red Pirate Red Pirate งดงาม เราไปดูการขัดห้องน้ำกัน ดีกว่าตอนนี้แม่ตาลมาแล้วครับ มันมืดอ่ะ
เราต้องเราอ่ะ
ตาครับทำอะไรอยู่
เฮ้ยเราจะแห้งวะ ขอเสื้อ Red Pirate หน่อย
ไม่รู้อยู่ไหน
ตอนนี้เราก็มาเอาเสื้อนะครับ
แม่ตาลมาช่วยแล้ว
แข่งบาสมาที่จริงยังไม่ต้องรีบ
โอเคเอฟปิดคลิปหน่อยวันนี้วันอะไรเนี่ย
ครับวันนี้ก็วันพุธนะครับเริ่มกีฬาสีวันแรกคือการแข่งขันกีฬาวันจริงคืออีก2วันต่อไปนะครับเราจะมาดูกันว่าสีอะไรจะชนะกันบ้างและสีอะไรจะได้รางวัลอะไรกันบ้างนะครับ
ครับ วันนี้ลาไปก่อนเลย
วันนี้ครับอย่าลืมนะครับ Red Pirate ครับบ๊ายบาย
ตอน11อันนี้ตอน11เอ้ยตอน10
ฮะ EP 11นะครับ
ท้องทะเลงามข้ามฟ้าชื่นใจ
ลมพัดไปเรือแล่นไป
ขอบฟ้าดูกว้างไกล สมบัติของโจรสลัด
จะทองคำหรือเงินตราอย่าลืมว่า